สวัสดีค่ะ แม่น้อยลงมาเอากล่องค่ะ พอดีบริษัท <coughs> ที่แม่น้อยสั่งของนะคะ มาเบิ่งกันว่าแม่น้อยสั่งหยัง รถไปแล้วค่ะ เฮาถ่ายตอนรถมาบ่ได้เนาะ เฮาย้านมีปัญหาเนาะ อันนี้เป็นของส่งมาจาก DHL บริษัทขนส่ง DHL เดี๋ยวเอาเข้าบ้านก่อนพี่น้อง ท่าทางจะหนักอยู่ เฮ้ย เอาไว้ตารางบ้าน เพราะว่าตัวนี้แม่น้อยสั่งข้าวสารค่ะ สั่งข้าวสาร อย่าทำให้ดูว่า ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่มีรถ หรือเฮาบ่สะดวกไปซื้อของ ของไทยหรือว่าของหนักๆ พวกของกินของหยังเนาะ เฮาบ่สะดวกไปซื้อร้านนะ บ่ว่าสิเป็นร้านไทย ร้านจีน ร้านพม่าเนาะ โอ้ย ขออภัยพี่น้อง ลงมาแค่นี้ก็หอบ มันก็สิมีร้านไทยนะคะ ไทยเอเชียน ให้เฮาสั่งของได้ เดี๋ยวแม่น้อยขอแกะก่อนเด้อค่ะ โอ้ย ขอแกะก่อน โอ้ย มื้อนี้ข่อยขึ้นลงสองรอบแล้วพี่น้อง รอบแรกไปทิ้งขยะ ขึ้นมาบ้านแล้วค่ะว่า ลงมาเอาพัสดุ อันนี้เป็นร้านของเอเชียนนะคะ ไทยเอเชียน โอ้ ห่ออย่างดีเลยค่ะ อย่าไฟดับหนีปะเด้อ ไฟเพิ่นยังคาวเดียวดับอยู่นี่นะ แม่น้อยสั่งอิหยังก็เล้งแซ่บ เล้งแซ่บสี่กล่อง แล้วก็เป็นฟ้าไทย น้ำปรุงก๋วยเตี๋ยว แบบเป็นน้ำกับอันผงปรุงรสเห็ดหอม สามห่อ ลองกินแบบนี้เบิ่ง เขาเจ้าว่าแซ่บกว่ารสดีว่าซั่น มันแม่นบ่ เดี๋ยวเฮาเบิ่งข้างหน้าแล้วก็น้ำบักขามค่ะ น้ำบักขามแค่ 29 โครนนึงเด้อค่ะ ไปซื้ออยู่ร้านเกือบ 40 โครน อันนี้อยู่ร้านนะ 20 อันนี้แม่น้อยซื้อแค่ 14 นะคะ เล้งแซ่บนะ ลางร้านจะ 23 อันนี้แม่น้อยซื้อแค่ 14 โครน ถูกกว่าร้านไทยอีก อันนี้ 29 เบิ่งอยู่ในร้านจีนมื้อนั้น 39 โครน อันนี้แม่น้อยจำบ่ได้ 30 กว่าโครนมั้งนี่ แม่น้อยจำบ่ได้ บิลมันอยู่ในโทรศัพท์ แป้งเฮ็ดขนมไข่นกกระทา พริกเคิ่งโล โอ้ ผู้เฒ่ามาก ขวางทางผู้เฒ่า กับข้าวมาแล้ว โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้อง ลงมาซักผ้า มาเบิ่งของอยู่ในห้องเก็บรถ อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว 190 ค่ะ ตราไก่แจ้เนาะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูคัดพิเศษ 5 กิโล 190 นะคะ อันที่แม่น้อยจำราคาได้นี่ก็คือตัวนี้ 190 หมดนี้แม่น้อยซื้ออยู่ 400 กว่าโครนนะคะ ค่าส่งสิซื้อหน่อยซื้อหลายกะ 69 โครน เจ้าสิสั่ง 20 กิโล 30 กิโลกะ 69 โครนนะคะ ส่งถึงประตูบ้าน เดี๋ยวแม่น้อยก็จะเก็บก่อนเนาะ สิเอาข้าวมาเก็บไว้ก่อน นี่ ข้าวเจ้าก็มีแล้ว 5 กิโล ข้าวเหนียวก็มีแล้ว 5 กิโล ซื้อมาตุนไว้ แต่ว่าซุมนี้แม่น้อยสิเอาขึ้นเทิงบ้านค่ะ เพราะว่าแม่น้อยสิเอาไปเทิงบ้าน จะไปเบิ่งเนาะตัวนี้เนาะ แต่ว่าข้าวบ่ได้ใช้แล้ว ซื้อข้าว 5 กิโลมาเผื่อไว้ เผื่อว่าลูกมา หรือลูกบ่มา แม่น้อยก็ซื้อไว้อยู่แล้ว เพราะว่าแม่น้อยสิบ่ให้ข้าวสารขาดหม้อขาดไห บ่ว่าสิเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้านะคะ จะไม่ให้ข้าวขาดหม้อ เฮาสิเก็บตัวนี้ขึ้นเทิงบ้านบัดนี้ เพราะว่าตัวนี้แม่น้อยสั่งมากิน ซื้อพริกมาสิไปเฮ็ดน้ำพริกพร้อม อ้าว เดี๋ยวขึ้นบ้านกันก่อน นี่ เฮามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึง อันนี้น้ำต้ม น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้น ถ้าเปิดแล้วใส่บ่หมดให้เก็บในตู้เย็น แม่น้อยอ่านแล้วเนาะ ตัวนี้ก็เขาบอกว่ามันแซ่บกว่ารสดีว่าซั่น บ่มีผงนัวว่าซั่นเด้ ก็เลยลองซื้อมาซิมเบิ่ง ซื้อไปใส่ตู้ไว้ โอ้ มันต้องเทใส่ขวดเนาะ เพราะว่ารสดีแม่น้อยหมดพอดี ใส่เนาะขวดมัน นี่ เดี๋ยวแม่น้อยสิเทใส่ขวด เขาว่ามันแซ่บว่าซั่น เดี๋ยวเทก่อนพี่น้อง เขาว่ามันแซ่บก็แซ่บตามเขาเนาะ แล้วมันก็คล้ายๆ รสดีพี่น้อง นี่ค่ะ ลองเบิ่ง เพราะว่าอันนี้มันมีเห็ดหอม มีนู่นมีนี่ หามันสิดี มันก็ดีหมดแหละ แซ่บหมดแหละเนาะ เบิ่งซิมเบิ่ง ซุมมันเหี่ยนี่ เค็มๆ นัวๆ อยู่พี่น้อง ปิดฝาไว้ เก็บซองมันไว้ เพราะในนี่มันมีติดซองอยู่ สิไว้ถ้าล้างซองใส่ก่อน เสียดาย มันแซ่บ อันนี้นี่ แป้งเฮ็ดขนมไข่นกกระทา ถุงหนึ่ง 50 โครนค่ะ กินยันตายค่ะ กิโลหนึ่งนี่ ขั้นตอนการทำ เอามันผสมกับแป้ง แป้งสองส่วน มันห้าส่วนนะคะ คั้นให้เข้ากัน ในนี้เขามีแป้งมาแล้วค่ะ มีแป้ง มีน้ำตาล เขาใส่ผงฟอกผงฟูอิหยังมาเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่เฮามาเพิ่มมันเอานะคะ เฮาสิกินมันหรือเผือก ก็เลยซื้อมาไว้ ซื้อมาไว้อีกแล้ว อีช่างซื้อ อีช่างเก็บ ช่างซื้อช่างเก็บอีกแล้วนะนี่ เก็บ ความนัวความแซ่บ เก็บ พริกนี่สิเฮ็ดน้ำพริกปลาดุกฟู น้ำพริกปลาดุกฟู ค่อยจำได้ว่าค่อยมีปลาดุกฟูอยู่สองห่อ มันอยู่หม่องใดวะ เก็บไว้เองนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยว โอ้นี่ ซื้อปลาดุกฟูมา แต่บ่เอามายำดอก สิมาเฮ็ดน้ำพริก พอแม่น้อยมากินน้ำพริกเนาะ เครื่องครบแล้ว นี่มันถืก โอ้ย เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้อถึงร้าน ว่าแต่เงินเฮามี เฮาพร้อม เขาส่งถึงประตูบ้านจ้ะพี่น้องจ๋า สะดวกสบายมากเลยนะคะ แม่น้อยขอไปก่อนจ้า เดี๋ยวสิได้เฮ็ดน้ำพริกปลาดุกฟูให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายจ้า